ทำนะ เอา เรียบร้อย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม วันนี้มาหายิงปลาผุดนะครับ มากับช่างฤทธิ์นะ ช่างฤทธิ์บิวอิน ฤทธิ์ <laughs> กองแปด มาดักยิงปลาผุดนะ เป็นพวกปลา ปลาตะหวาย เทโพ ปลากาย ปลาโด อะไรพวกนี้ เพราะว่าน้ำมันแดง มันมองไม่เห็นปลานิลนะ นี่ครับวันนี้ไปรื้อ นี่ไปเอากระบอก กระบอก เก่ามานะเนี่ย กระบอกนี้ เป็นไม้มะลินะของช่างเทยเหมือนกันนะครับผม ไม่ได้ใช้นานแล้ว ก็เลยเอาออกมาใช้ดูหน่อย ว่าจะเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวผมเดี๋ยวติดตามดูนะฮะก็จะมีช็อตเด็ดๆสวยๆให้ดู สำหรับท่านไหนที่กดติดตามเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็จะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย โอเค
ตรงตรงปืนเขาบอยอะสวย
อืม
โอ้โหเดี๋ยวผม เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเตรียมทำนะ เริ่มเหินแล้วล่ะ
เริ่มเริ่มอ่อนแล้วเริ่มอ่อน
เออเริ่มอ่อนแล้วเริ่มเหินแล้ว
เทโพจริงๆด้วย
ไอ้เหี้ยแต่ผมเลย
เทโพ
เดี๋ยวมึงเตรียมทำนะเริ่มเหินแล้ว กล้องกูติดป่ะลิศ
ติดติด
เอาเลย เหินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูจังหวะมามึงทำนะเอา เรียบร้อย สายมึงเท่าไหร่
สายร้อย
โอ้โหแน่นอนแน่นอนสายร้อย เออเต็มโพเต็มโพ แม่ปืนกระบอกนี้มันหมาน เอาลิศรวบสายเลยเอามึงสาวเลยมึงรวบสายสาวเลย เอาเอามันใจเลื่อนรวบรวบรวบซ้อมกันทีเดียวอะ นี่ครับนี่ครับเทโพเทโพมาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้โหเทโพด้วย อย่าเอาเอาต่อไอ้เหี้ยเสียวเจ็บมือจะเป่งเลยวะ
เอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาหนึ่งสองสาม
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยติดอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดติดนี้เฮ้ย
นี่แน่ นี่แน่เด็ดกูเทโพวันตุ๊บวันตุ๊บ
เออ
นี่ มือไวมือไว มือไวเสร็จกูนี่ครับเทโพเทโพ เทโพของโปรดแม่กระบอกนี้ออกมาวันแรกนี่หมานมาก ไม่ได้ออกนานแล้วครับนี่ครับ เนี่ยออกมาวันแรกหมานมากนะไม่ได้ออกนานแล้วนี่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  นี่ฤทธิ์ช่วยทำนะครับ นี่เงี้ยงพับเจอเงี้ยงพับไปโอ้โห เฮ้ยของกูเขานี่ แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอเคครับผม น่าจะสามสี่โล ได้ไหมสามโลสี่โล
ประมาณประมาณครับ
อืมโอเคโอเคเก็บปลาก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานไม้เมื่อก่อนพังไปทีแล้วเขาเพิ่งซ่อมใหม่ <laughs> เดี๋ยวจะมาลองแวะดูหน่อยนะ น้ำพอได้อยู่นะแต่ไม่รู้มีตัวหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยว ลองลองตามดูนะฮะ ไกลชิบหาย ครับผมตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะ นี่ครับผมผลงานของเราวันนี้นะหูดำให้หูดำนะฮะเทโพ <laughs> อ้วนตุ๊บนะครับ <laughs> นี่ครับกับปืนกระบอกนี้มันเป็นกระปืนกระบอกเก่านะเมื่อก่อนที่ผมเคยทำร่วง <laughs> ปืนจังเต้ยฮะปืนจังเต้ย ผมเคยทำร่วงแล้วผมก็ไม่ได้เอาไปใช้นานแล้วนะวันนี้ก็เลยเอาออกไปใช้ดูยังหมานเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับผม โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้ปิดคลิปด้วยเช่าหูดำนะ <laughs> ยิงปลากายก็ไม่โดนเสียดายนะ โอเคยังไงก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยคนสองเลสวัสดีครับ